สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องแม่กิ๊กพาลุยคือเก่าเด้อครับ มื้อนี้พ่อกิ๊กก็มาผู้เดียวคือเก่าครับ เพราะว่าแม่กิ๊กยังบ่ทันแล้วภารกิจครับ ยังดูแลลูกอยู่ครับ ยังบ่ทันแข็งแรงอยู่ลูกสาวครับ โอ้ย เมื่อยพี่น้องเอ้ย ปีนภูขึ้นมาก็ได้มาผู้เดียวครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็ตรงกับเช้าวันที่ 11 ครับ สิงหาคม พ.ศ. 2565 นี่แหละครับ มื้อนี้ก็มาพิกัดภูจองคือเก่าเด้อครับ ภูจอง บ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีเฮานี่แหละครับมื้อนี้ เอาครับ มาเบิ่งกันครับว่ามื้อนี้พ่อกิ๊กสิพาไปหมานเห็ดหยังแหน่ครับ หรือสิบ่หมานก็บ่ทันฮู้ครับ ต้องไปเบิ่งนำพ่อกิ๊กเด้อครับ แม่กิ๊กบ่มาครับมื้อนี้ พ่อกิ๊กสายเดี่ยวเด้อครับมื้อนี้ เอาครับ ไปเบิ่งกันครับมื้อนี้ โอ้ย เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องบัดนี้ ว้าย พ่อกิ๊กมันพ้ออันเห็ดระโงกครับ เอาหมานแล้วครับพี่น้องนี่ บ่คิดว่าสิพ้อเห็ดระโงกเด้อครับมื้อนี้ อู้ นี่ครับ โอ้ ครับพี่น้อง นี่ครับเนาะ สองจูมเลยครับนี่ โอ้ สามสี่ปอกครับพี่น้องเอ้ย ไข่ก็มีนะครับพี่น้อง โอ้ มีไข่ครับ ไข่มันครับ อ้าว มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว เอาครับ ว่าหั่นนี่พ้อเห็ดระโงกเหลืองสองสามจูมกับไข่ครับ มันสิมีอีกต่อไปบ่น้อ ผมก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องเอ้ย ถ้าลุ้นไปนำกับพ่อกิ๊กเด้อครับ ว่ามันสิมีบ่มีครับพี่น้อง ไปนำกันครับ ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ว้ายครับพี่น้อง เห็ดหลังแหล่บานครับพี่น้อง แต่ก็บานงามอยู่ครับ อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ งามครับ แต่ก็ได้อยู่ครับ ส่ำนี่ครับพี่น้อง โอ้ เบิ่งนำกันไปครับพี่น้อง นี่ครับ อีกบานครับ บ่พ้อกันตอนจูมพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่ได้ขึ้นมาหลายมื้อพี่น้อง มันก็บานแน่ล่ะครับ จูมก็มีอยู่ครับผม บ่หลายครับ นี่ครับ จูมมันครับพี่น้อง เอาครับ เห็ดเผิ้งอีแอครับ เห็ดเผิ้งเลือดนั่นแหละครับพี่น้อง งามอยู่ครับดอกนี้ นุ่มๆเลยครับ เอ้า เห็ดระโงกบานครับพี่น้อง เอาให้มันเป็นเชื้อซะครับบัดนี้ เอาครับ สีชมพูครับ จักสิเอาได้บ่ได้เด้อพี่น้องดอกนี้ โอ้ย งามอยู่ครับพี่น้อง ได้อยู่ครับ เอาครับ เห็ดผึ้งไข่ดอกหนึ่งครับพี่น้อง งามอยู่ครับ เอานี่อีกดอกหนึ่งครับ เอาก็มีแน่อยู่ครับ เห็ด แต่ว่าก็ห่างคือเก่าล่ะครับพี่น้อง จักสิหมานคือแม่กิ๊กมานำบ่ดอกพี่น้องเอ้ย เอานี่ครับ เห็ดผึ้งเลือดอีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง ดอกบักใหญ่เลยครับ งามขนาดครับพี่น้อง งามอยู่ครับ หลังแหล่บานเบิดพี่น้องเอ้ย ก็บานงามอยู่ดอกครับ มันแข็งพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย นี่ครับพี่น้อง เห็ดหลังแหล่บานครับ นี่ แม่นเบิดเลยครับพี่น้อง หลายอยู่ครับ ตัวบานมันครับ ตัวเอาได้ ตัวเอาบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ผมก็สิเก็บเอาแต่ตัวเอาได้ครับพี่น้อง ตัวใดเอาบ่ได้ก็มันเปื่อยถืกฝนก็ถิ่ม เอ้า มาพ้อเห็ดหลังแหล่บานงามพี่น้อง นี่ครับ หลายดอกอยู่ครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พ้อกันตอนบานเนาะ พ้อบ่ได้ขึ้นมาหลายมื้อนะครับ แต่ว่าก็เอาได้อยู่ครับ งามนะครับ หลายนะครับในนี้ นี่ครับ พี่น้องเอ้ย งามครับ เด็ดตีนเอาเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เด็ดตีนเอาเลยเลยครับ โอ้ย อันนี้ก็บ่งามก็เอาไว้ให้มันเป็นเชื้อครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย ดอกงามๆอยู่ครับ แข็งดีเลยครับ เห็ดอันนี้ครับพี่น้อง เด็ดขาป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง โอ้ จูมก็มีครับ นี่ครับ นี่ครับ เอาครับ ก็งามอยู่ครับพี่น้อง เรื่อยๆครับ โอ้ย พี่น้อง โอ้ ตัวนี้เปื่อยครับพี่น้อง เอานี่ครับ งามๆครับพี่น้อง เอานี่ด้วยครับ เอาครับ งามอยู่ครับ ใส่ตาครับพี่น้อง โอ้ย นี่ครับ หลายอยู่ครับพี่น้อง นี่เด้อครับพี่น้อง เอาสิก็ได้อยู่ครับ นี่ครับ เด็ดตีนเอาเลยครับพี่น้อง ฟงดองเลยครับพี่น้องเอ้ย โอ้ มันแข็งครับพี่น้อง ดอกมันแข็งครับ นี่ครับ เอาครับพี่น้อง เคิ่งตาแล้วครับพี่น้องเอ้ย เอาครับ ลุยกับผมต่อไปครับพี่น้อง เอามาเข้าฮ่มเห็ดกอเด้อพี่น้อง มานี่ เห็นแต่ดอกหนึ่งครับพี่น้อง สิพาหาเห็ดกอเบิ่งครับ สิหลายบ่ อ๋อครับ มีอยู่ครับ ก็บ่หลายดอกครับ นึกว่ามันสิออกหลาย บ่หลายครับพี่น้อง เห็ดกอก็ได้ โอ้ย มันอยู่ในเหง้าไม้ครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย สองดอกเหี่ยสะเหี่ยสายพี่น้องเอ้ย เอาเบิ่งนำกันไปครับ เอาครับ น้องดำ มันคือดอกเดียวเถอะเด้อเนาะ น้องดำงามอยู่ครับพี่น้อง โอ้ สีชมพูพี่น้องเอ้ย มาบ่ทัน ตอนหนุ่มเฒ่าแล้วครับ ตัวนี้ให้มันเป็นเชื้อดีกว่าครับพี่น้อง เป็นเชื้อครับ เอาครับ สีชมพูพี่น้อง ดอกหนึ่งครับพี่น้อง งามเลยครับ พู้นอีกสองดอกพี่น้องเอ้ย เอาอีกครับ นี่ดอกหนึ่งครับพี่น้อง งามเลยครับ เอาดอกนี้คือล้มเนาะ โอ้ แนวจ่อขาเพิ่นครับ แนวจ่อขาพี่น้อง ลุ้นนำผมไปเรื่อยๆ เด้อครับพี่น้อง จักสิได้หลายส่ำใดครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิหาให้เต็มที่แล้วพี่น้องมื้อนี้ เอานี่พี่น้อง ดอกหนึ่งครับ โอ้ อยู่นี่เห็นหลายดอกอยู่ครับพี่น้อง เอานี่ดอกหนึ่งครับ หมูบจูบผูบอยู่นี่ แต่ว่าคือสิมีอายุแน่ล่ะครับ โอ้ แต่ก็ได้อยู่ครับ งามอยู่ครับพี่น้อง เอานี่ครับ บักใหญ่หนึ่งครับ เถอเลยเลยครับพี่น้อง โอ้ งามครับพี่น้อง งาม งาม งามเลยครับ เอา ฝนเริ่มย้อยเม็ดแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้สิได้เก็บอุปกรณ์ใส่ถุงเลยครับพี่น้อง บาดนี้ ฝนก็โอ้ย เลี้ยวตกเลี้ยวหยุดเด้อครับพี่น้องเอ้ย นะ ลำบากแฮง มาแฮงมาผู้เดียวแฮงตกดูครับ ฝนแฮงยากครับ ลำบากครับ เอา ขอส้นให้ผมเห็ดกอครับพี่น้อง บาดนี้ ดอกหนึ่งครับพี่น้อง งามๆ เลยครับ เอาเลยครับ อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ย ว่าสิบ่ได้เห็ดกอแดงๆ งามๆ พี่น้องเอ้ย ได้อยู่ครับ เอาบัดนี้ครับ ตาหน่อยผมก็เริ่มสิเต็มเห็ดขึ้นมาแน่แล้วครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ กอหนึ่งครับ โอ้ย งามอยู่ครับนี่ ตะเปาะครับ ว้ายครับพี่น้อง มาพ้อเห็ดอันนี้ครับพี่น้อง เห็ดสีเผิ้งสีชมพูพี่น้อง หมู่หนึ่งครับพี่น้อง หลายดอกครับพี่น้อง สี่ห้าดอกพุ้นครับ ว้าย มาแล้วครับบัดนี้ หลังจากย่างมาก็เห็นหม่องละดอกสองดอก แต่ว่ามื้อนี้เป็นหมู่ครับพี่น้อง พี้ครับ โอ้ นี่ครับพี่น้อง ว้าย พ้ออีกแล้วครับพี่น้อง พ้อเห็ดเผิ้งไข่ครับพี่น้อง สองดอกครับพี่น้อง โอ้ งามครับ งาม เอา เห็ดเผิ้งดำพี่น้องครับบัดนี้ โอ้ ดอกงามๆ ครับ เห็ดเผิ้งดำก็ได้ครับพี่น้อง อุ้ย มีดร่วงใส่มือเจ้าของพี่น้องเอ้ย นี่ครับ งามเลยครับ ลมแฮงขนาดพี่น้องเอ้ย ฝนสิมาอีกแล้วครับ ผมแล้วนี่ผมสิได้พาพี่น้องโง่ลงเมือแล้วครับ ผมย้านฝนแฮงครับพี่น้อง มันมาแบบมืดหมดเลยครับพี่น้องเอ้ย เอ้ย เอาน้องดำแล้วนี่แหละครับพี่น้อง สิได้หาทางอวยลงเมือครับ พี่น้อง น้องดำอีกแล้วครับ เห็ดเผิ้งดำนี่นะครับ ดอกงามเลยครับพี่น้อง เอา เห็ดเฮามื้อนี้ก็สิเต็มตาแล้วครับพี่น้อง เต็มตาแล้วครับ เอาครับ มีอีกดำหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ย ลมเป็นหยังเลยครับ โอ้ มันมื่นครับ ฝนตกใส่พี่น้อง เอาครับ บัดนี้ โอ้ย เปื่อยครับพี่น้อง ได้ดอกเดียวครับพี่น้อง เห็ดผึ้งไข่ครับ งามอยู่ครับพี่น้อง ดอก พี่ครับ พี่ครับ โอ้ ดอกนี้ยังไงครับ โอ้ ฝนก็มาอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย สิได้ใส่เสื้อกันฝนอีกแล้ว ดอกนี้ก็เอาบ่ได้แล้วครับพี่น้อง เปื่อยไปครับ เป็นเชื้อครับ โอ้ นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ เห็ดกอ โอ้ ดอกงามขนาดพี่น้อง ว่า มีดอกหนึ่งครับ โอ้ มาพ้อฮ่มเห็ดกอพี่น้องเอ้ย บัดสิเมือครับ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ย นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ อยู่ในพุ่มไม้ครับ โอ้ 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 งามงามครับพี่น้อง งามหลายครับ โอ้ ล้นตาเลยพี่น้อง บาดนี้ ตาบ่มีหม่องใส่เลยครับพี่น้องเอ้ย พี่น้อง บัดนี้สิพาลงมาเด้อครับ บัดนี้ เฮามาเบิ่งสรุปเห็ดกันว่าสิได้หลายปานใด อ๋อครับ นี่แหละเห็ดที่เก็บได้มื้อนี้ครับ ผลงานของมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกค่ำ จักอิหยังเป็นอิหยังพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้หลายอยู่ครับพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้ เต็มตาปูลูเลยครับมื้อนี้ เอาละครับ มักจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่กิ๊กพาลุยแหน่เด้อครับ กับพ่อกิ๊ก กดติดตามกดกระดิ่งให้นำแหน่เด้อครับ เพื่อแจ้งเตือน เพื่อสิได้เห็นคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ